สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ ตามที่ ให้สัญญาไว้เนาะเมื่อเช้าครับผมตอนเช้าคลิปเมื่อเช้านี้ ว่าจะลงให้อีกสักหนึ่งคลิปนะครับ ต่อเนื่องกัน สำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม เมื่อเช้าไปดูเนื้อนวะนะครับ คราวนี้วันนี้ คลิปนี้นะก็ดูเนื้อทองแดงบ้างนะครับ พื้นสีเขียวตอนนี้มันใช้ไฟ เขาอาจจะเป็นสีเพี้ยนๆนิดนึงนะ มันออกจากคล้ำๆนิดนึงนะครับแต่จริงๆข้างล่างจะเป็นทองแดง ทองแดงมะขามเปียกทองแดงเก่า ดูสภาพผิวไฟที่เห็นนะครับที่หลุดออกไปนะครับนี่นะ สภาพผิวไฟครับที่ยังเห็นคราบอยู่เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าผิวไฟครับ ยังพอให้เห็นอยู่แต่ตอนถ้าส่องกลางวันส่องแสงแดดส่องอะไรเงี้ยจะสวยครับผม อ่ะ นี่ครับก็ยังแลเห็นอยู่นะครับสภาพผิวไฟ โอเคนะครับ มาดูเหรียญทองแดงเหรียญนี้นะครับ เมื่อเช้า เป็นนวะไปแล้วนะครับทบทวนกันอีกรอบหนึ่งอาจจะสั่นๆบ้างนะครับ ภาพอาจจะ ตะกุกตะกักบ้างต้องขออภัยเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้บ้างนะครับทีนี้นะ ไล่ไปตามจุดเหมือนเดิมเลยนะครับผมอันนี้เริ่มเริ่มจากเส้น อยากจับปรับ ปรับมุมใหม่ก่อน เริ่มจากเส้น เส้นจาก ข้างบน ขอบบน กระหนกบนนะครับลงไปที่ ไหล่ ของหลวงปู่นะครับก็จะมีเส้นขนแมวเฉียงเฉียงขีดลากยาวตรงๆนะครับผม เห็นพยายามเอียงเดี๋ยวเอียงก่อนนะครับเอียงก่อน อืม เดี๋ยวหาจุดที่โฟกัสก่อนนะครับ น่าจะมุมนี้นะ นี่เลยนี่เลยนะครับผม ต้องอาศัยแสงเนาะนี่ครับผมเห็นนะครับ อ่ะนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนี่ครับผม เดี๋ยวดูมุมใหม่ ดูฝั่งนี้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องปรับแสงไฟใหม่เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับผมอาจจะจ้าเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะขออภัยขออภัย กลางวันกับกลางคืนเวลาเราใช้ไฟเนี่ยมันก็จะต่างกันอยู่ โอ้ออกมายิ่งมองไม่เห็นเลยครับ เส้นตัวนี้ครับ เอาออกมายิ่งมองไม่เห็นเลยไม่ถนัดเลยครับ เดี๋ยวนะขออภัยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทักทายกันนะครับส่ง ข่าวส่งข่าวกันนะครับผมอยู่พื้นที่ไหนตรงไหนนะครับทักทายกันมาขอบพระคุณนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ ครับ ก็เอามาเป็นประเด็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเนาะครับผม ทางรอดต้องศึกษาครับใน มุมมองของชาวบ้านเนาะไม่ใช่เซียนใหญ่อะไรเนาะครับ ราคา ล้านล้านคงไม่ไหวครับไม่มีปัญญาไปหยิบไปจับเขาหรอก เอ ผมก็อยากจะให้ชัดกว่านี้เนาะ นี่ครับมันมันมองเห็นอยู่แต่อยากจะให้เห็นชัดๆมากกว่านี้ถ้าซูมขึ้นมาเลยจะเป็นแบบไหนเนี่ยแบบนี้ได้ไหมครับ ได้อยู่นะแบบนี้นะ โอ้ผมขยายมาตั้ง เท่าไหร่เนี่ย ขยายมาตั้งเยอะเลยนะครับ นี่ครับเส้นนี้ เส้นนี้เลยครับเส้นนี้เลย ขนแมวจาก ซุ้มนะครับจรดไหลหลวงปู่นะครับข้างล่างก็จะมีปลายรัศมีหน่อย เมื่อเช้าไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องเรื่องเรื่องเศียรท่านนะครับเศียรท่านไม่เป็นไรดูแค่นั้นก็จบแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะดูขอบตัดกันนะครับ แล้วก็รัศมีครับจากแขนจากเข่าท่านจะมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับประกายแบบนี้ โอเคนะครับผมนะ อ้าวแล้วก็ ตัว พื้นข้างล่างใต้เข่านะครับเป็นเป็นรัศมี วงเดือนครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นนะครับนี่นะวงเดือนนะครับผม เบอร์ซะด้วย นี่ครับไม่ได้ใช้กล้องนี่วงเดือนครับวงเดือน ไม่ใช้กล้องก็เลยเห็นอยู่ครับนี่วงเดือนนะ มันก็จะมีแข้งขีดขาขีด แขนหลุมอีกครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเป็นของ ของบล็อกที่เขา ชอบมากที่สุดนิยมเก็บมากที่สุดเนาะ ถ้าเป็นแขนหลุมตัวนี้มันก็จะเป็นหลุมครับตัวนี้ตัวนี้ แขนหลุมอันนี้ขาขีดขาขีดแข้งขีดมันก็จะมี ขาขีดมันก็จะมีขีดลงมาอีกขีดหนึ่งนะครับ ที่เคยที่เคยนั่นไปแล้ว นี่ครับวงเดือนนะนี่ครับวงเดือนวงเดือนครับ นี่ครับวงเดือนครับ ดูยังเป็นผิวลุงงามอยู่เอาแล้วก็มาฝั่งนี้ครับจะเป็น ประกายรัศมีออกจากเข่าเหมือนกันครับนี่ครับเส้นนี่นะ จากเข่าจากแขนไปแบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญเสมาครับวิธีการดูนะครับ แบบนี้ก็สบายใจ นี่ครับ เป็นสะเก็ด รัศมีแตกออกมาจากเข่าจากแขนครับผม อ่าต่อมาก็ไหลเป็นติ่งครับไหลที่ติ่ง ติ่งที่ไหลนี่ แล้วก็ตาหลวงปู่ครับ ตาหลวงปู่เนาะเป็นเม็ดเม็ดนะครับ แล้วก็จุดใต้แขนครับนี่ใต้แขน ใต้มือครับแล้วก็มีข้างล่างอีกอันหนึ่งที่เป็นติ่งครับนี่ข้างล่างสุดเลยครับเป็น จุดหนึ่งนะครับตรงนั้นนะครับใต้ฐานสังกติท่าน จีวรท่านที่พาดยาวลงมานะครับตัวนี้ นี่ข้างล่างครับ แล้วก็ มาดูเส้นข้างตัวนี้ครับเส้นข้างก็จะมีเป็นขนแมวเส้นหนึ่งผ่าขึ้นมานะครับ นี่นะ เออพอดูง่ายอยู่เอานี่ครับ มีเส้นหนึ่งอยู่ข้างตัวนี้นะครับ ทั้ง อ่าแล้วก็มาดูตัวนี้ครับที่เป็นเนื้อเกินนะครับนี่ครับ สีด ขีดเฉียงขึ้นไปแล้วเนื้อเกินพวกติ่งพวกนี้ครับต้องมีครับผมเป็นเม็ดกาก โอเคเลยนะตามนี้อันนี้ก็ไม่มีหยักครับเป็นหยักเดียวนะครับนี่นะ นี่นะโค้งหมดเลยครับถ้าสองหยักนี้ไม่ทันหลวงปู่นะครับ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขีดนะครับจากข้างหลังรอบนะครับ แล้วก็มีขีดติ่งจากหนึ่งหกครับคำว่า หนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งหก มัวซะงั้นนะครับกล้องมัวจัง นี่ติ่งนะแล้วตัวหนังสือท่านก็จะเป็นแบบนี้ครับตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ มาจุดข้างในเลขห้าเลขแปดเลขหนึ่ง ตรงนี้ เส้นข้างบนเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อนนิดนึง เส้นข้างบนครับนี่ครับเป็นลางๆออกมาให้เห็นเนาะนี่ครับผม เกิดจากการเขียนพิมพ์ครับเป็นพิมพ์เส้นพิมพ์ที่เขาวาดเขาเขียนมันจะ ตามแบบรวมทั้งเส้นพวกนี้ครับเส้นแตกเส้น เกินมานะนี่ครับนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้มีเหมือนกัน ทุกเหรียญครับ นี่ก็ด้านนี้ด้วย นี่ครับนี่นะเส้นจากข้างลงมานะครับผมข้างขอบลงมา โอเคนะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ อืม ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนกันทุกประการนะครับกับเนื้อนวะนะครับผม คราวนี้ <coughs> คราวนี้มีเหรียญอีก เหรียญหนึ่งนะครับเนื้อหนึ่งจะให้ดูนะครับก็คือเนื้อ เนื้อตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วครับเนื้อตะกั่วเราจะให้ดูเนื้อตะกั่วนะ เนื้อตะกั่ว นี่ครับผมเนื้อตะกั่วนี่นี่นะ อ่ะย่อลงไปก่อนครับเนื้อตะกั่วครับ อยู่ในซีนครับ จับมากไม่ดีครับเนื้อตะกั่วครับเขาช้ำครับนี่นะ มันช้ำเขาช้ำเขาผิวหน้าเขาช้ำนะครับตะกั่วเขาบอบบางมากผมก็ ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่นะครับ จับก็ต้องจับบริเวณด้านข้างครับ เนี่ยเขาช้ำเขาช้ำง่ายนะครับ เนี่ยบริเวณข้างหลังเหรียญนะครับเขาจะเริ่มช้ำนะครับ ถ้าช้ำมันก็ความสวยอะไรมันก็หย่อนลงไปนี่ครับเห็นเห็นคราบนะครับผม บริเวณเนี้ยเขาเริ่มช้ำแล้วนะเนี่ยครับผมไม่ค่อยอยากนั่นเท่าไหร่แล้วก็เวลามีอะไร สัมผัส เป็นรอยขูดรอยขูดมันจะแลเห็นทันทีนะครับเพราะคนเนื้ออ่อน ก็ต้องระวังที่สุดนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ก็ว่าได้เนาะ โอเคครับหูตันนะแล้วก็มีเส้นตัวนี้เหมือนกันนะครับเส้นข้างทุกประการนะครับ แล้วก็ ตัวเส้นแตกตรงยันห้านะครับที่เกินเกินมานี่ครับ ติ่งอยู่ที่ ติ่งเป็นจุดอยู่ที่ตัวอุณาโลมครับ ขีดหนึ่งหก เข้าไปครับ นี่นะ แล้วก็ตัวข้างหลังบอยไม้แปดรอบ แล้วก็ตะปุ่มตะปำแบบนี้นะครับเป็น อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ภาษาเขาก็ว่าตะกั่วรองพิมพ์ นะไปขีดข้างตัวนี้ <coughs> ทีนี้มาดู ด้านหน้ากันบ้างเนาะ ด้านหน้านะครับคำว่าตะกั่วมันต้องคมชัดกว่าให้เห็นได้ ได้ง่ายกว่านะครับผม ด้วยความรู้สึกเนาะครับมามาดูกัน นี่ครับนี่ฮะเป็นเส้นคมๆลงไปนะ จากขอบซุ้มนะครับไปถึงไหล่หลวงปู่ครับนี่นะ โอเคนะครับเห็นนะครับผม เดี๋ยวโอ้ผมลืมซูมนั่น <laughs> ผมลืมซูมผมลืมซูมเข้ามา อ่ะ ลืมซูมลืมซูม มองเห็นหรือเปล่า นี่เส้นนี้ครับเส้นนี้นะครับพาดผ่านลงไปถึงไหล่ปู่นะครับผม โอเคนะแล้วก็รัศมีแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วมากๆนะครับนี่นะ จากแขนจากเข่าหลวงปู่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็วงเดือน นะครับวงเดือน ตัวตะกั่วเขาจะสะท้อนแสงนะครับเขาจะสะท้อนแสง <laughs> ไม่เหมือนกับเนื้อเมื่อสักครู่นี้เนื้อทองแดง นี่เขาจะสว่างสะท้อนแสงครับ มองงี้เห็นไหมเห็นอยู่นะครับนั่นนะครับ วงเดือนครับวงเดือน มุมนี้เห็นหรือเปล่าหลบแสงก่อน นี่นะ ครับนี่นี่นี่วงเดือนครับผม สวยงามครับ รัศมีออกจากเขา นี่ครับมองเห็นไกลๆนี่ครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับนี่สะท้อนแสงนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับเป็นจะเป็นประกายออกไปแบบนี้ ตามพื้นเหรียญนะ แล้วก็มีติ่งที่ไหล่ท่านมีตาที่ดวงตา ครับ ตาหลวงปู่ แล้วก็ ใต้ขาใต้ฐานสังคติ มีจุด เนื้อเกินเป็นติ่งไว้แล้วก็แขนนี่ครับแขนใต้แขน ใต้มือ ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งลงอยู่ในเพจไว้อยู่นะ ในมุมมองของเราครับใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไปครับ อ่ะมาดูเส้นตัวนี้นะครับมีไหมเอ่ย นี่ครับอันนี้เช็ดแจ๋วเลยครับรวมทั้งขีดอื่นๆนะครับนี่นะ อันนี้ตะกั่วครับผมแล้วก็พวกนี้ครับ เนื้อเกินพวกนี้ นี่นะ ในช่องพวกนี้ครับมีต้องมีครับนี่นะ ขีดต่างๆครับ โอเค เอาให้จบนะครับตอนนี้สิบสามนาทีทีนี้ทีนี้มาดูเทียบผมจะให้เทียบตัวนี้นะครับ ผมก็จำได้ว่าผมใส่ในซองที่เขียนว่าองค์ครูไว้อยู่นะครับนึกขึ้นได้นะครับพอดีเขาสอบถามมาเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเทียบตัวนี้เนื้อนวะนะ อ่ะเดี๋ยวเอาลงไปก่อนนะครับเทียบสีอย่างนี้นี่ครับเห็นไหม ตัวนี้นวะ <coughs> นวะอันนี้ทองแดงแล้วก็ ตัวนี้ตะกั่วครับ สำหรับวาระนี้นะสำหรับวาระนี้นะอย่าไปปนกันนะครับผมวาระอื่นก็คนละอย่างกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวขอบตัดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญอยู่เหมือนกันจะไม่ดูไม่ได้หรอกนะ ก็ต้องดูครับก็ต้องดูโอเคอ่ะมาดูไล่ไปตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับขอบตัดเดียวกันนะครับผมขอบตัดเดียวกันทุกประการ แต่ความความความอ่อนความนั่นของโลหะก็จะมีผลบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ มันก็จะต้องเหมือนกัน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ต้อง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่ะ นี่นะเอาไล่ไปนะครับทีละจุดนะครับเพื่อนดูตามไป เดี๋ยวนะครับผมเป่าขี้ฝุ่นออกก่อน นี่ หูเหรียญนะครับ จังหวะการกดการกระแทก ระหว่างสองเนื้อนะในเนื้อนวะเขาจะโลหะเก้าอย่างเขาจะนั่นกว่า ชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวหาโฟกัสสักหน่อยครับเข้ามาอีกอ่ะ น่าจะได้ครับตัวนี้ เอาเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับไปไหลไปก่อนครับ หรือจะเอาเหลี่ยมนี้เลยเอาเหลี่ยมนี้ดีกว่าถ้างั้นเอา นี่นะ ต้องอาศัยแสงสะท้อนครับ จุดโค้งจุดอะไรต่างๆดูไปด้วยกันครับ ชัดสิครับผม ที่โฟกัสก่อน อ่ะ อยากมีตังใช้กล้องคุณภาพดีๆเนาะเยอะๆนะครับผม เพื่อนจะได้ดูแบบสะใจไปเลยอันนี้ครับขอบข้างครับขอบตัดครับ ตัวข้างบน นวะนะครับตัวข้างล่างทองแดงครับดูไปตามไปเรื่อยๆครับนี่นะ ตัวตัดเดียวกันนะครับ ชุดนี้นะครับเพื่อนๆจำไว้ถ้าไปได้ชุดนี้นะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครเขาดูกันยังไงนะอันนี้เนี่ย คือคำว่าดูกันยังไงคือ <coughs> มีใครรู้บ้างแล้วหรือยังใครเขารู้ก่อนเนี่ยเขาไปเจอเขาเห็นเขาก็เก็บก่อนนะครับ ในบล็อกตัวนี้ นะครับ เข้างานเซอร์งานประกวดได้สบายนะสายในสายของบ้านค่ายเราก็ดีนะครับ ซึ่งคุณครูอาจารย์นะครับสายนั้นเขาก็อธิบายไว้ได้เยอะอยู่นะครับเราก็ค่อยๆไปดูนะศึกษากันไปครับอ่ะดูด้านข้างฝั่งนี้ นี่เลยตามนี้เลยนะครับตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ นะครับวาระคำคำว่าอันนี้ก็คือวาระเดียวกันนะครับนี่นะ เห็นไหม นี่ครับเขาจะวาระเดียวกัน ต้องใส่สะท้อนแสงครับ ต้องอาศัยการสะท้อนแสงครับ เปลี่ยนข้างบ้างนะครับเปลี่ยนข้าง อันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะครับมา ถ้าเอาขึ้นมาขยายอีกโอ้ใหญ่เกินไป เกินไปเกินเขา ต้องหาโฟกัสใหม่ ต้องให้เข้าโฟกัสนะครับกล้องเอาใจยากๆเหมือนกันนะครับ อืม เบลอซะงั้นเลยคราวนี้ เอาใจสักหน่อยเอาใจสักหน่อยเอาใจยากครับเอาดูเอาแค่นี้แหละเนาะ ถ้าใช้ตัวนี้ผมว่ามัน มันจะยังไง มือมันจะนิ่งไหมครับเอา ช่วยกันอีกขยายอีกรอบหนึ่ง คืออยากจะให้เห็นนะ เจตนาอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น ชัดๆครับ อืม มันไม่มีแสงธรรมชาติครับเป็นแสงไฟต้องขออภัยนะครับผมนี่บางทีมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อ่ะ โอเคนะครับผมขอบตัดเดียวกันทีนี้มี มีสงสัยหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตัวตะกั่วจะเหมือนกันไหม นะ ตัวตะกั่วเอาให้ดูสักหน่อยเนาะตะกั่วนะครับผม เอาเทียบกันสามอันเลยนะครับสำหรับ บล็อกนี้นะครับอันเดียวกันครับก็คือผมก็เอาเรียกไว้อย่างนี้แหละว่าเอาไว้ดูครับเอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาไว้เทียบไว้เคียงกันครับ เพราะบางทีมันมันต้องดูเรื่อยๆนะครับมันถึงจะจำได้ครับมัน นี่ครับ ตัวตัดพวกนี้ครับมันจะมี ความอ่อนแต่ละเนื้อไม่เหมือนกันแต่โดยรวมๆแล้วนี่ครับจุดตัดจุดอะไรนี้เหมือนกันทุกประการนะครับผม เออ ถ้าตีมันก็ต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแปด แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น จุดนั้นมีไม่มีอะไรเงี้ยมันต้องอย่างน้อยๆถ้า นี่ครับดูนะรอยตัดเบ้าเห็นไหมครับสังเกตเหมือนกันเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่เบ้า จุดอะไรต่างๆทุกตำแหน่งครับ ผมไม่อยากให้มันสัมผัสหน้ามากนะครับสำหรับเหรียญตะกั่วครับ นี่ครับขอบพวกนี้ ติ่งพวกนี้อันเดียวกันนะครับติ่งนี้ครับนะเห็นนะ ลำดับไล่เดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้คุณดูความอ่อนมันไปโดนอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเป็นรอยตัดกัดอาจจะเป็นรอยตัดเขาก็ได้ครับ ด้านข้างตำแหน่งนี้ เพราะว่าหน้าเขายังสมบูรณ์อยู่ นี่ครับ ด้านข้าง ไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วก็มาหยักที่คอนะครับ อ่ะปินมาดูกลับมาดูทางนี้สิเอาทางนี้ขึ้นนะครับตรงคอเหรียญห่วง ตัวตะกั่วไม่มีรูไม่ได้เจาะรูนะครับแต่มาดูรอย ตัดนี่ครับขอบตัดอันเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับผม แบบแบบแบบ นี่เลย โอเคก็สรุป สาม นี้นะครับเหรียญนี้เป็นวาระการสร้างเดียวกันครับ แต่คนละเนื้อเท่านั้นแต่ถามว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ผมพยายามนั่นอยู่นะครับมันดูมันก็จะเป็นบล็อกอื่นนะครับเช่นบล็อกแขน แขนหลุมนะบล็อกแขนหลุม บล็อกแข้งขีดขาขีดมันก็จะมีเป็นบล็อกแบบนั้นที่เรียกกันไปนะครับแล้วจากนั้นก็จะเป็นมามาละหนึ่งสามเลยนะครับ หนึ่งสามที่เป็นยุคเล่นแรกเขาก็จะมีเป็น ลงยาราชาบดีอะไรต่างๆนะครับแต่กลุ่มนี้มันจะค่อนข้างหายากแล้วก็ มันจะเชื่อมไปอยู่กับอีกเหรียญหนึ่งที่ผมให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้านะครับวันหน้ามาดูเหรียญเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้มันจะโยงกันไปอีกนะครับเนื้อนี้นะมันจะโยงกันไปอีกนะครับ มันจะโยงกันไปเรื่อยๆนะครับเช่นอันเนี้ย หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญขอบตัดเดียวกันวาระเดียวกันอันนี้วาระเดียวกันมันมีโค้ดแล้วโค้ดตัวนี้จะไปปรากฏอยู่ที่มงคลตัวไหนอีกเราก็ต้องไล่ตามไปอีกนะครับผม โอเคนะเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ตามที่สัญญากันไว้ว่าตอนเย็นจะเอา เนื้อตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ ถือว่า น่าจดจำอย่างยิ่งสำหรับพิมพ์นี้เพื่อนๆดูเอาไว้เลยนะครับจำไว้ให้ดีก็รีรีดูแคปไว้อะไรส่วนไหนแต่ผมเดี๋ยวมีเวลาจะถ่ายในจุดสำคัญสำคัญแล้วก็ลงในเพจไว้ให้ดูนะครับเป็นภาพนิ่งเนาะจะได้เห็นกันครับโอเคครับผมประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากมายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้อำลาพาจากกันไปก่อนนะครับบุญรักษานอนหลับฝันดีนะครับสำหรับวันนี้นะมีความสุขทุกทิวาราตรีครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ